แบบฝึกหัดหน้าต่อมาเลยนะคะ คำสั่งบอกว่า วงล้อมรอบคำตอบ อ่า เครื่องชั่งสองแขนนี้ชั่งอะไร ชั่งขวด ขวดใบนี้หนักเท่ากับกี่ลูกแก้วกี่ลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ขวดใบนี้หนักเท่ากับ ลูกแก้วเก้าลูก นะคะ อันนี้คือขวด ใหญ่ ต่อมามาดูภาพนี้ ภาพนี้ขวดเล็กกว่าหรือขวดใหญ่กว่าอันแรก ขวดนี้ดูแล้วจะเล็กกว่า จากคำตอบนี้ จากตรงนี้ขวดใหญ่หนักเท่าไหร่ เรานับได้เมื่อกี้หนักเท่าไหร่คะ หนักเก้าใช่ไหม ขวดใหญ่ขวดนี้หนักเท่ากับกี่ลูกแก้วเมื่อกี้ที่เรานับได้ หนักเท่ากับเก้าลูกแก้ว แล้วเก้าลูกแก้ว เสร็จแล้วก็ถามว่าแล้วแก้วใบเล็กล่ะ มันจะหนักเท่ากับแปดลูกแก้วหรือเก้าลูกแก้วหรือสิบลูกแก้ว ในเมื่อมันเล็กกว่าใช่ไหม อันใหญ่เนี่ยมันหนักเท่าไหร่ หนักเก้า แต่ขวดใบนี้มันเล็กกว่า มันจะต้อง น้อยกว่าเก้าหรือ หรือมากกว่าเก้า คำตอบมันควรจะเป็นอันไหนคะ นะ ดูใหม่นะ แก้วใบนี้ ไอ้ขวดใบนี้ เป็นขวดใหญ่หนักเท่ากับเรานับแล้วเมื่อกี้ก็คือเก้าลูกแก้วใช่ไหม แต่มาชั่ง เปรียบเทียบกับอันนี้ ขวดใบเล็กกว่าใช่ไหม ขวดใบเล็กกว่าเนี่ยมันควรจะหนัก เท่ากับเก้าหรือน้อยกว่าเก้าหรือมากกว่าเก้าถึงจะถูกต้อง พิจารณานะคะ จากขวดใหญ่ได้เก้าแต่ถ้าขวดเล็กมันควรจะเป็น แปดหรือเป็นสิบ แค่นั้นเองนะคะ ต่อไปชุดที่สอง อ่าชมพู่หนึ่งผล หนักเท่ากับกี่ลูกแก้วกี่ลูก สามลูกใช่ไหมสามไหมนะคะ หนึ่ง สอง สามลูกแก้วสามลูก แต่ถ้าชมพู่สองลูก มันจะหนักเท่ากับลูกแก้วกี่ลูกเอาละทีนี้ อ่าลูก ชมพู่หนึ่งผล หนักเท่ากับลูกแก้วสามลูกใช่ไหมคะ แต่ถ้าลูกแก้วสองเออแต่ถ้าชมพู่สองลูกเนี่ย มันจะหนักเท่ากับ สองหรือสามหรือห้าลูกแก้ว หนึ่งผล หนักเท่ากับสามลูกแก้ว ถ้าสองผล มันจะหนักมากกว่า สอง มันจะหนักสอง หรือจะหนักสามหรือจะหนักห้า เปรียบเทียบนะคะพิจารณานะคะ หนึ่งชมพู่หนึ่งผลหนักสามลูกแก้ว ถ้าชมพู่สองผลจะหนักมากกว่าสามหรือน้อยกว่าสาม นะคะ อ่า ข้อต่อมาข้อนี้ อะไรเอ่ย อ่ามีผลไม้สองผล ผลไม้สองผลเนี้ยหนักเท่ากับกี่ ลูกแก้วคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกลูกแก้วนะคะ หกลูกแก้ว แล้วถ้า อ่าเมื่อกี้เอา ส้ม กับอะไรดีคะให้มันเป็นอะไรคะ มะนาวแล้วกันนะ อ่าส้มกับมะนาว หนักเท่ากับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกลูกแก้ว แต่ถ้า เอาส้มผลเดียวล่ะ มันจะหนักเท่าไหร่ หนึ่ง อ่าสองผลหนักเท่าไหร่ หกใช่ไหม แล้วถ้าหนึ่งผลล่ะมันจะหนักมากกว่าหกหรือน้อยกว่าหก พิจารณานะคะ พิจารณานะ อ่าอันนี้เขาจะเปรียบเทียบเฉยๆนะว่าถ้าอ่าทบทวนอีกหนึ่งถ้าหนึ่ง ขวดเท่ากับเก้าลูกแก้ว แต่ถ้าขวดเล็กกว่าคำตอบมันจะต้องมากกว่าเก้าหรือน้อยกว่าเก้า อันที่สอง หนึ่งลูกหนักเท่ากับ สามลูกแก้ว แต่ถ้ามาเพิ่มอีกหนึ่งผลเป็นสองผล อันที่สองนี้มันจะต้องหนักมากกว่า สามหรือน้อยกว่าสาม นะคะ อันนี้ ผลไม้สองผลหนักเท่ากับ หกลูกแก้วใช่ไหมแต่เอาออกหนึ่ง จะเหลือเพียงหนึ่งเท่านั้น นะส้มหนึ่งผลนี้จะหนักมากกว่าหกหรือน้อยกว่าหกในข้อสองนี้นะคะ พิจารณานะ พิจารณา อ่ะ ลองทำดูนะคะสวัสดีค่ะ